ครับรายการโฟกัสที่ลำปางตอนนี้เรามาอยู่ยังที่พระธาตุเจดีย์ลอยน้ำวัดพระธาตุบ่อส้ม ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับอีกสักครู่ ทางวัดพระธาตุบ่อส้มกับศิษยานุศิษย์จะได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาภรณ์ ท่านรองเจ้าคณะภาค 6จะได้ทำพิธีตัดริบบิ้น เปิดสะพานบุญเชื่อมโยงจากผืนแผ่นดินจากวัดพระธาตุบ่อส้มเข้ามายังพระธาตุเจดีย์ลอยน้ำทะเลสาบเขื่อนกิ่วลมเป็นลำดับต่อไปครับ ขอกราบนิมนต์ครับ ครับขณะนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับที่ จะได้มีพิธีในการเปิด เป็นสะพานบุญเชื่อมจากรอยต่อผืนแผ่นดินวัดพระธาตุบ่อส้มเข้าสู่พระธาตุเจดีย์ลอยน้ำซึ่งเป็นหนึ่งเดียวประเทศไทย โดยประธานสงฆ์ก็คือ ท่านพระราชปัญญาภรณ์ครับท่านรองเจ้าคณะภาค 6ครับ
นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิสยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติกังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุภทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรบันตเทปทากิเน
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของเหล่าพุทธบริษัทสี่รวมถึงท่านผู้ศาสนิกชนทั่วประเทศและทั่วโลกครับที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการเปิดสะพานบุญเชื่อมรอยต่อจากพื้นที่สัปปายะนั่นคือวัดพระธาตุบ่อส้มตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเชื่อมเป็นสะพานบุญเป็นสะพานที่มีความมั่นคงแข็งแรงเป็นแผ่นเหล็กแล้วก็มีราวเหล็กที่ป้องกันเรื่องความปลอดภัยเพื่อจะให้ผู้คนที่เดินทางเข้าไป วิปัสสนากรรมฐานที่ เจดีย์ ลอยน้ำของวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ครับเพราะฉะนั้นในโอกาสวันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคม 2566 ครับเป็นวันครูซึ่งมีความสำคัญกับสังคมไทยมาเป็นอย่างยิ่งก็ขอเรียนเชิญผู้สาธารณชนที่ติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อรวมถึงเครือข่ายของโซเชียลมีเดีย บอกว่าวันนี้ ขอเรียนเชิญหรือว่า ขอเชิญชวนผู้สาธารณชนทั่วประเทศได้เดินทางมาที่วัดพระธาตุบ่อส้มครับที่ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ครับในโอกาสนี้ก็ขอ ได้รับความอนุโมทนาบุญและขอกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาภรณ์ท่านรองเจ้าคณะภาค 6ด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็พระอาจารย์บุญสิทธิ์สุทธิจิตโตพระเถรานุเถระทุกรูปครับนมัสการด้วยความเคารพครับ ครับตอนนี้เป็นย่างก้าวแรกที่พระเถรานุเถระได้เหยียบย่ำเข้ามายังสะพานบุญที่จะเชื่อมรอยต่อไปถึงพระธาตุเจดีย์ลอยน้ำครับ
ลืมหาอะไรง่ายๆไปฉันที่ถ้ำนะ
ได้